วันสงกรานต์ทำบุญก่อพระทรายกันที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเรียกสั้นๆว่าวัดสุทัศน์ค่ะ เริ่มเลย ก่อนอื่นเราก็ทำบุญหยอดตู้ตามกำลังศรัทธาก่อนค่ะ แล้วก็มาเลือกถังทรายกันค่ะ เอาถังไหนดีนะ เราชอบถังนี้ค่ะ และก็นำไปกรอบพระทรายกันค่ะ จุดนี้จะมีถึงวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่ะ เราเลือกที่ว่างตรงนี้กันเลยนะคะ นี่ เรามาคนเดียวนะคะ เราก็กอดได้ค่ะ ปึ๊บ นี่เลย สวยงามมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็แกะออกมาจากซองพลาสติกนะคะ มาตกแต่งเลยค่ะ ค่อยๆตกแต่งได้เลยนะคะ ตอนแรกเราก็กะว่าจะวางทีละอันทีละอันค่ะ แต่เราไปประมาณเราก็ว่าเราเทเลยดีกว่าค่ะ นี่ <laughs> ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมปักธงนะคะ นี่ โอ้โห สวยงาม ก่อพระทรายที่นี่นะคะ โหยปลื้มปิ่มค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ กอดพระทรายค่ะ ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม อย่าลืมมากันนะคะ